ยุคติดขือที่สองเรามาที่ชมรมคนติดขือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมนักวับขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเปาปลาเข็ม
แกงปลา
ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ ชมรมคนติดขือ
สามารถเล่นได้แบบอิสระ ได้นะผีวะเกม My Poison อ่านไม่ทัน เฮ้ย คิว เอ อี ซี บริษัทอะไรไม่รู้เหมือนสกายเน็ตเลย อะไรอ่ะ Steven the Hunting เนี่ย ใช้ใส่ชุดซะอีกเลยเสียดายเสียดาย เฮ้ยให้มีหน้าของไอ ของไอคริปโตคนนั้นอ่ะอยู่ในเนี้ย
นายคริปโต
แล้วก็หน้าน้องเจมส์ด้วยเนี่ยหน้าน้องเจมส์
ขาฉันจมพื้นเนี่ย <laughs> จมพื้นเลย
เฉีย Foundation X ในห้องฆ่าเชื้อ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแรงโน้มถ่วงเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยขา เท้าฉันกลับมาแล้ว
เฮ้ย ใส่เยอะย้อนกลับแล้วเหรอ เฮ้ยใส่เฮ้ยแรงแรงโน้มถ่วง กูได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเลย
เฮ้ย เดินเดินบนพื้นเลย
ไหนก็จะกลับเร็ว เกือบแล้วเกือบ
อะไรยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อะไรอ่ะ บอกว่าเซลล์พลังงานต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่สนใจ เฮ้ย คนเรามันขายืดขาหดได้ด้วยเหรอพี่ อะไรอะ ควอนตัมไซแอนเนี่ย ไหนว่าไม่เห็นปืนเลย
อืม
อ๋อกดนี้ป่ะ อ๋อมี save ศูนย์สองอยู่
อื
door control เสียงมันน่ากลัวจัง
ม <laughs>
เข้าไปแล้วตายใช่ไหม
อืม
อ่ะอ๋อเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว คือต้องยืนอยู่นี้ต่อ หรือว่าต้องเดินลงไปวะ พ่อมึงตายเฮียคนปกติพ่อมึงสิกระโดดตรงนี้ไปแล้วมึงไม่ตายอ่ะ เกมมันหลอกละเริ่มละเริ่มละไอ้หน้าหลอกเกมละ นั่นหลอกไอ้หน้าหลอก
ศูนย์วิจัยเมดิสัน
หาทางขึ้นไม่เจอมืดมากเลยว่ะพี่
อืม
เฮ้ยเจอทางขึ้นละ
อืม
โอ้โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยไม่ขึ้น ได้ละ ไปไปต่อเลย let's go
Let's go อืม
กันอะไรสักอย่างแบบทดสอบเจกไม่ใช่ที่แบบเก็บเชื้อโรค
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับ